เครื่องซักผ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นยี่ห้อ Haier นะคะ โมเดล นะคะ HWM-T85 oxs นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูด้าน ตรงปั่นแห้งกันค่ะ ตรงปั่นแห้งนะคะก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ประมาณพอดีเลยนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นที่ปรับเวลานะคะว่าเราจะ ซักเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการซักแบบสกปรกน้อยสกปรกมากนะคะ ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำทิ้ง ตรงนี้ก็เป็นปุ่มของการปั่นแห้งนะคะ สวยหรูดูแพงมากๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สติกเกอร์นะคะว่าขายดีอันดับหนึ่งของโลกนะคะ รับประกันมอเตอร์ 12 ปี นะคะ นี่ นะคะเขาก็จะมีบอกชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เครื่องนี้นะคะก็มีเครื่องหมายมอก.ด้วยค่ะ แล้วก็มี warranty นะคะ รับประกัน 1 ปี มอเตอร์นะคะ สุดยอดเลยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูที่ปั่นกันบ้างนะคะ เวลาที่ปั่นนะคะ เราก็เปิดออกมาเลยค่ะ เปิดออกมานี่ส้มก็ลองปั่นแล้วนะคะ นี่ โถปั่นนะคะ ก็ทำงานได้ดีเหมือนกันนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะในระดับหนึ่ง ตอนนี้นะคะ ส้มตั้งเวลานะคะ นี่เวลาใกล้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ส้มตั้งเป็นสกปรกน้อยนะคะ ที่ตั้งอยู่คือสกปรกน้อยนะ เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันไม่ได้สกปรกมาก เราก็ตั้งว่าสกปรกน้อยก็พอนะคะ นี่ดูความแรงของการปั่น การปั่นคือแรงมากๆนะคะ นี่ สุดยอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวส้มจะลองมาปั่นแห้งให้กับเพื่อนๆดูกันนะคะว่า มันจะแรงขนาดไหนแล้วก็ดีขนาดไหนด้วยนะคะ โอเค กำลังปั่นนะคะ ถือว่าใช้ได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็ปั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ เอาน้ำออกนะคะ วิธีการเอาน้ำออกก็เราหมุนอย่างนี้หมุนขึ้นอย่างนี้ดีกว่าเรามาตรงนี้ค่ะ มาที่ถ่ายน้ำออกนี่ ให้มันตรงกันนะคะ ถ่ายน้ำทิ้งถ่ายน้ำทิ้ง น้ำก็จะออกมาแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะส้มก็ได้ทำการ บิดผ้านะคะ มาใส่เครื่องปั่นแห้งแล้วนะคะ ตรงนี้นะ โอเค นี่ส้มก็ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ แบบสำหรับคนที่มีเสื้อผ้าประมาณสัก 6-7 ตัว 7-8 ตัวอะไรเงี้ยใส่ได้สบายๆนะคะ กดลงไปค่ะ นี่ แค่นี้ประมาณนี้เนาะเราก็ปิด เสร็จปุ๊บนะคะ พอเราปิดปุ๊บ นะปิดเสร็จปุ๊บนะเราก็มาปั่นแห้งกัน ได้แล้วค่ะ เราเอาแค่ประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือ2ก็ได้ โอเคเรามาประมาณนี้
ไม่เอาแค่พอดีนั่นแหละ
เอาแค่ประมาณ2นะคะ นี่แล้วน้ำเราก็ออกมา น้ำที่เราปั่นแห้งก็จะออกมา โอเค เราก็ปั่นผ้าเสร็จแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยเลยตรงนี้เราก็ปล่อยน้ำทิ้งไป ว้าว เดี๋ยวเราจะมาดูผ้ากันเลยนะคะ ผ้าแห้งแล้วดูสิ ผ้าแห้งแบบแห้งดีมากๆเลยนะคะ พลังการปั่นแห้งของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะ นี่เห็นไหม แห้งเลย สุดยอดเลยค่ะ ถ้าถามความรู้สึกส้มนะคะส้มก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆนะคะกับคนที่แบบว่า อยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยอยู่หอพักอะไรเงี้ยค่ะประมาณ8 โลครึ่งเนี่ยก็โอเคนะคะพอเรามีเครื่องซักผ้าเนี่ยเราก็สามารถเอาเวลานะคะไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะก็ถือว่าเครื่องซักผ้า Haier นะคะรุ่นนี้นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะโอเคค่ะสุดท้ายนี้นะคะส้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ